การเรียนรู้ ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญ ยาเสพติดต้องได้รับการแก้ไข กรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงคำให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นอย่างยิ่ง เพราะทุกวันนี้ยาเสพติดไม่กลัวตำรวจ ไม่กลัวทหาร ไม่กลัวอาวุธ แต่ยาเสพติดนั้นกลัวความรัก ความอบอุ่น กลัวชุมชนที่เข้มแข็ง อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้กับยาเสพติด หากชุมชนพี่น้องอำเภอเชียงคำ ลุกขึ้นมาต่อสู้กับยาเสพติด จะไม่มียาเสพติดในชุมชนนั้น เราจะต้องร่วมมือผลักดันต่อสู้กับปัญหายาเสพติด ซึ่งจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน ภาคประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวและชุมชน ซึ่งความรักความสำคัญ ของเด็กและเยาวชนจากครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อเป็นเกราะป้องกันในการห่างไกลจากยาเสพ